หลวงปู่มั่นเตือน คนประเภทนี้ขนาดยมบาลยังเกลียดกลัว อยู่ในนรกยังพาความเดือดร้อนชิบหาย คิดได้ต้องรีบระวังตน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระ สายธรรมยุต ชาวไทย ท่านเป็นพระป่าผู้เป็นที่รู้จัก และพระอาจารย์คนสำคัญของหลายสำนักการปฏิบัติธรรม หลวงปู่มั่นไม่เคยถือสมณศักดิ์หรือสมบัติใดๆ นอกจากในพุทธบัญญัติไว้ และเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ว่าท่านเป็นพระแท้ผู้ควรแก่การยึดเป็นแบบอย่างที่แท้จริง พระพุทธศาสนาเถรวาทสายพระป่าแผ่ไปไกลในวงกว้าง จนทำให้ได้รับสมัญญานามจากบรรดาศิษย์ทั้งหลายว่าพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระกรรมฐาน ผู้สมควรเอาเป็นแบบอย่างทุกประการ หลวงปู่มั่นฝากโอวาทธรรมคำสอนไว้ดังนี้ คนดีแต่ละคนมีคุณค่ามากกว่าเงิน เป็นกายกอง และเห็นคุณค่าแห่งความดีของตนที่จะทำต่อไปมากกว่าเงิน แม้จะจนก็ยอมจน ขอแต่ให้ตัวดีและโลกมีความสุข แต่คนโง่ชอบเงินมากกว่าคนดีและความดี ขอได้แต่เงิน แม้ตัวจะเป็นอย่างไร ไม่สนใจคิดถึง จะชั่วช้าลามก หรือแสนโสมมเพียงไรก็ตาม ขนาดนายยมบาล เกลียดกลัว ไม่อยากนับเข้าบัญชีผู้ต้องหา กลัวจะไปทำลายสัตว์นรกด้วยกัน ให้เดือดร้อนชิบหายก็ไม่ว่า ขอแต่ได้เงินก็เป็นที่พอใจ ส่วนจะผิดถูกประการใด ถ้าบาปมีค่อยคิดบัญชีกันเอง โดยเขาไม่ยุ่งเกี่ยว คนดีกับคนชั่ว และสมบัติเงินทองกับธรรม คือคุณงามความดี ผิดกันอย่างนี้แล ใครมีหูมีตา ก็รีบเสียแต่บัดนี้ อย่าทำให้สายเกินไป จะหมดทางเลือกเฟ้น การให้ผลก็ต่างกัน สุดแต่กรรมของตนจะอำนวย จะทักท้วงหรือคัดค้านไม่ได้ กรรมอำนวยให้อย่างใด ต้องยอมรับเอาอย่างนั้น ฉะนั้นสัตว์โลกจึงต่างกัน ทั้งภพกำเนิด รูปร่าง ลักษณะ จริต นิสัย สุข ทุกข์ อันเป็นสมบัติประจำตัวของแต่ละราย แบ่งเบาแบ่งหนักกันไม่ได้ ใครมีอย่างไรก็หอบหิ้วไปเอง ดีชั่ว สุขทุกข์ก็ยอมรับ ไม่มีอำนาจปฏิเสธได้ เพราะไม่ใช่แง่กฎหมาย แต่เป็นแง่ของกฎแห่งกรรม หลวงปู่มั่นท่านได้ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระศาสดาอย่างเคร่งครัดและยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทางดงามจนได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าเป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตรท่านวางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แก่สมณะประชาชนอย่างกว้างขวางจนมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมากแนวคำสอนของท่านทำให้เป็นที่รู้จักกันดีในนามคำสอนพระป่าพระอาจารย์มั่น หลังจากท่านมรณภาพลงในปีพ.ศ. 2492 ยังคงมีพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านสืบต่อแนวปฏิปทาธรรมปฏิบัติของท่านสืบมาโดยลูกศิษย์เรียกว่าพระกรรมฐานสายวัดป่าหรือพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านได้รับการยกย่องจากผู้ศรัทธาให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่าหรือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่าสืบมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับแนวคำสอน 20 ข้อของหลวงปู่มั่นที่สืบมาจนถึงปัจจุบันมีดังนี้ 1. บุคคลใดปฏิบัติแล้วบุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลายย่อมเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บไข้และความตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่เห็นความสุขความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้นท่ามกลางหรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา 2. ความเดือดร้อนวุ่นวายใจที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้นนักปราชญ์ถือเป็นความผิดและบาปกรรมไม่ดีเลยจะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งไม่พึงปรารถนามาทรมานอย่างไม่คาดฝัน 3. ไม่ควรยกโทษผู้อื่นหรือเพ่งโทษผู้อื่นถึงแม้นผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามเพราะการเพ่งโทษผู้อื่นจะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัวความเผลอสติมักพายผู้คนนั้นยกโทษผู้อื่นและพยายามยกคุณตนเองแทนที่จะยกคุณผู้อื่นและยกโทษตนพิจารณา 4. ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบมีความสุขมากกว่าผู้ได้มาในทางไม่ชอบเสียอีกเพราะนั้นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริงทั้งที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ 5. การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนาจะสำเร็จด้วยความเรียบร้อยทำด้วยความใคร่ครวญเล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับเป็นผู้มีหลักมีเหตุผลถือหลักความถูกต้องเป็นเข็มทิศทางเดินของกาย วาจา ใจ ไม่เปิดช่องให้ความอยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะความอยากดั้งเดิมเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาซึ่งไม่เคยสนใจต่อความผิดถูกชั่วดีพาเราเสียไปจนนับไม่ถ้วนประมาณไม่ถูกจะเอาโทษมันก็ไม่ได้ยอมให้เสียไปอย่างนั้นน่าเสียดายถ้าไม่มีสติระลึกบ้างเลยแล้วของเก่าก็เสียไป ของใหม่ก็พลอยจมไปด้วยไม่มีวันฟื้นคืนตัวได้ 6. อย่าไปสนใจคิดถึงการสถานที่หรือบุคคลใดๆว่าเป็นภัยและเป็นคุณให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่าโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรมซึ่งมีอยู่ที่ใจ 7. เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายแต่ก่อนจะตายทานยังไม่มีก็ให้มีเสียศีลยังไม่เคยรักษาก็รักษาเสียภาวนายังไม่เคยเจริญก็เจริญให้พอเสียจะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาทนั่นละจึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน 8. ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่น ชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้าถ้าบุคคลไม่ทรมานตนให้ดีก่อนแล้วและทำการจำแนกแจกธรรมสั่งสอนไซก็จักเป็นผู้มีโทษปรากฏว่าบาปโกสัตโทโหติคือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงชั่วฟุ้งไปในจตุรทิศ 9. วิธีการภาวนาคือวิธีสังเกตตัวเองสังเกตจิตที่มีนิสัยหลุกหลิกไม่อยู่เป็นปกติสุขด้วยการมีสติตามระลึกรู้ความเคลื่อนไหวของจิตโดยมีธรรมบทใดบทหนึ่งเป็นคำบริกรรมเพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ด้วยความสงบสุขในขณะการภาวนาท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกันเมื่อเห็นเขาตกทุกข์หรือกำลังจนจนน่าทุเรศเราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้นหรือยิ่งกว่านั้นก็ได้เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้เพราะกรรมดีกรรมชั่วเรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่นผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อเรื่องของกรรมว่ามีผลคือลืมตนจะกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้ 10. เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยศาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัวลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงจะกลับกลายหายไปเป็นชาติที่ต่ำทรามท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกันเมื่อเห็นเขาตกทุกข์กำลังจนจนน่าทุเรศเราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้นหรือยิ่งกว่านั้นก็ได้เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้เพราะกรรมดีกรรมชั่วเรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น 11. ความทุกข์ทรมานความอดทนทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทางใจจะกลายเป็นของประเสริฐให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจต่อเรื่องทั้งหลายทันที 12. วิธีถ่ายถอนกิเลสพึงเจริญอสุภภาวนาเพื่อละราคะเสียพึงเจริญเมตตาเพื่อละพยาบาทเสียพึงเจริญอานาปานสติเพื่อเข้าไปตัดวิตกเสียพึงเจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอสมิมานะเสียอนัตตาสัญญาก็พึงเห็นพึงตั้งใจไว้ด้วยดีความถอนอสมิมานะขึ้นเสียได้เป็นปรินิพพานในทิฏฐธรรมภพปัจจุบันนี้ทีเดียว 13. ศาสนาทางมิจฉาทิฐิก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์คนที่โง่เขลาก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อยฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงรีบเร่งปฏิบัติธรรมให้สมแก่ธรรมพระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหนมีอยู่ทรงอยู่ในปัจจุบันจิตในปัจจุบันที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่หน้าสติหน้าปัญญาอยู่ด้วยกันกลมกลืนในขณะเดียวนั้นแล 14. ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมาไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงผู้มีปัญญาได้เห็นในธรรมซึ่งเป็นปัจจุบันควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆควรรีบทำเสียผู้มีปัญญาซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้านขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน 15. ใครเพียรใครองอาจใครอดทนในการต่อสู้กับกิเลสตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลาผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบเย็นใจในโลกนี้ในบัดนี้และในดวงใจนี้ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยวที่เจือไปด้วยสุขด้วยทุกข์อยู่ทุกภพทุกชาติไม่มีวันจบสิ้น 16. การปฏิบัติธรรมเป็นการทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนเรื่องกาย วาจา จิต ไม่ได้สอนเรื่องอื่น ทรงสอนให้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจ ให้เอาจิตพิจารณากาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หัดสติให้มากในการค้นคว้า เรียกว่าธรรมวิจยะ พิจารณาให้พอทีเดียว เมื่อพิจารณาพอจนเป็นสติสัมโพชฌงค์จิตจึงจะเป็นสมาธิรวมลงเอง การประกอบความภาคเพียรทำจิตให้ยิ่ง เป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า 17. คนมีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ในทิศใด ย่อมไม่อดอยาก ขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ 18. เราต้องการของดี คนดีจำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน 19. อย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลางและสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แต่มีสิทธิ์ครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน 20. จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ก็ถ้าหากตายไปในวันนี้พรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามาตะเกียกตะกายดิ้นรนไขว่คว้า ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา